COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันต่อนะคะ ใน2โครินธ์บทที่5ข้อ11ถึงข้อ21เราจะอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ เพราะเหตุที่เราเกรงกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างจับใจเราจึงชักชวนคนทั้งหลายเราเป็นอย่างไรก็เป็นที่ประจักษ์แก่พระเจ้าและข้าพเจ้าหวังว่าเราได้ปรากฏประจักษ์แก่จิตสำนึกผิดและชอบของท่านด้วย นี่ไม่ใช่เป็นการยกย่องตัวเองกับท่านทั้งหลายอีกแต่เราให้ท่านมีโอกาสที่จะนำเราออกอวดได้เพื่อท่านจะได้มีข้อโต้ตอบคนเหล่านั้นที่ชอบอวดในสิ่งซึ่งปรากฏแต่ไม่ได้อวดในสิ่งซึ่งอยู่ในจิตใจ เพราะว่าถ้าเราได้ประพฤติอย่างคนเสียจริตเราก็ได้ประพฤติเพราะเห็นแก่พระเจ้าหรือถ้าเราประพฤติอย่างคนปกติก็เพื่อประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย เพราะว่าความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเราอยู่ เพราะเราคิดเห็นอย่างนี้ว่ามีผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวงเหตุฉะนั้นคนทั้งปวงจึงตายแล้วและพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวงเพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่จะมิได้อยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไปแต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนและทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เราทั้งหลาย เหตุฉะนั้นตั้งแต่นี้ไปเราจะไม่พิจารณาผู้ใดตามมาตรฐานของโลกแม้ว่าเมื่อก่อนเราเคยพิจารณาพระคริสต์ตามมาตรฐานของโลกก็จริงแต่เดี๋ยวนี้เราไม่พิจารณาพระองค์เช่นนั้นอีก เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ทั้งสิ้นนี้เกิดมาจากพระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกันกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์และทรงโปรดประทานให้เรามีพันธกิจเรื่องการคืนดีกัน คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกันกับพระองค์โดยพระคริสต์มิได้ทรงถือโทษในความผิดของเขาและทรงมอบเรื่องการคืนดีกันนั้นให้เราประกาศ ฉะนั้นเราจึงเป็นทูตของพระคริสต์โดยที่พระเจ้าทรงขอร้องท่านทั้งหลายทางเรา เราจึงขอร้องท่านในนามของพระคริสต์ให้คืนดีกันกับพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาปเพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ พี่น้องครับพระวจนะตอนนี้ก็ ถ้าเราใคร่ครวญแล้วก็สิ่งที่ได้รับในการจะเอากลับไป ในการตอบสนองพระเจ้านะคะก็ขอเป็นการประยุกต์พระวจนะเข้าการดำเนินชีวิตของเรานะก็สิ่งที่ได้ก็คือเป้าหมายที่พระเจ้าเรียกเรามา ในการรับพระคุณความรอดของพระเจ้า นะพระเจ้าไม่ได้เรียกเรามาให้รับพระคุณความรอดแล้วจบที่พระคุณนี้แต่ทรง ให้พระคุณแห่งการรอดนี้เป็นการเริ่มต้น กับตัวเราในการตอบสนอง นะเพราะว่าเมื่อเราได้รับพระคุณความรักพระเจ้า พระเจ้าก็อยากให้เราตอบสนองพระคุณความรักไม่ใช่ได้รับแล้วก็เก็บไว้แต่ตอบสนองนั้นสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ในการตอบสนองพระคุณความรักใน3ประการจากพระวจนะตอนที่เราเฝ้าเดี่ยวกันตอนนี้นะคะประการแรกก็คือประพฤติโดยเห็นแก่พระเจ้า และยอมถูกสร้างใหม่โดยพระเจ้านะนั้นโดยความรักของพระเจ้าเราจึงมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า แล้วไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไปนั้นเราไม่ได้ดำเนินชีวิตเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองแต่เราดำเนินชีวิตเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นสามารถเป็นที่พอพระทัยพระเจ้านั้นเราจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่โดยพระเจ้า มากขึ้นเรื่อยๆในการตอบสนองพระเจ้าในการยอมเปลี่ยนแปลงชีวิตนี่คือสิ่งแรกนะคะสิ่งที่สองคือ มองผู้อื่นตามมาตรฐานพระคริสต์ นะไม่ใช่มาตรฐานของโลก เพราะฉะนั้นเราต้อง ตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตของเราเมื่อก่อนเราอาจจะมองคนแล้วก็ตัดสินเขาตามที่เราคิดว่า แต่เมื่อเรารับความรักของพระเจ้าความรักของพระเจ้าเปลี่ยนเราในการมองผู้อื่น ไม่พิจารณาผู้อื่นไม่ตัดสิน พิพากษาผู้อื่น ไม่รักเขาบนความเป็นเขาแต่รักเขาบนพระเจ้าที่รักเขาเพราะนั้นความรักต่อผู้อื่น จะต้องเปลี่ยนไปให้เป็นตามมาตรฐานของพระเจ้ามากขึ้น ในการตัดสินใจมองผู้อื่นนะคะฉะนั้นตัดสินใจเหมือนที่พระเจ้ารักเขาไม่ใช่เราคิดอย่างไรกับเขานะและสิ่งที่สามที่ได้คือรับพันธกิจที่พระเจ้ามอบหมายมาทำ ฉะนั้นพันธกิจของพระเจ้าก็คือการนำคนมารับความรักของพระเจ้าก็คือนำคนกลับมาสู่การคืนดีกับพระเจ้าเหมือนที่พระเจ้านำเราให้เราได้กลับมาคืนดีพระเจ้าเพราะฉะนั้น สิ่งที่ตอบสนองในสิ่งที่สามก็คือเราต้องมีหัวใจในการปรารถนาที่จะประกาศ เป็นชีวิตไม่ใช่เพียงแค่หน้าที่แต่เป็นชีวิตก็คือประกาศเพื่อจะนำความรักความรอดของพระเจ้าไปสู่ผู้อื่น นั้นไม่เก็บความรอดไว้ที่ตัวเราคนเดียวรับความรอดแล้วก็จบที่ตัวเราแต่มีหัวใจแบบพระเจ้าที่พระองค์ทรง ยอมที่จะ มาสิ้นพระชนตายเพื่อเอาความรักความรอดนี้มาถึงเราแล้วก็มอบพันธกิจนี้ให้เราเพื่อให้เราออกไปนำผู้อื่นกลับมารับความรักพระเจ้าเหมือนที่พระคัมภีร์ตอนท้ายบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาปเพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะเป็นคนชอบธรรมของพระองค์นั้น ในสามสิ่งที่ได้ ก็ขอให้เราตระหนักแล้วก็เปลี่ยนแปลง ชีวิตเปลี่ยนแปลงมุมมองเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมเปลี่ยนแปลงเป้าหมายชีวิตของเรามากขึ้นเพื่อให้เรานั้นเอาตัวเองเข้าไปสู่เป้าหมายพระเจ้า ในการดำเนินชีวิตในส่วนตัวนะคะเพราะนั้นก็หวังว่าจะเป็นที่ เสริมสร้างกำลังใจให้พี่น้องแล้วก็มาร่วมมีเป้าหมายเดียวกันในการเดินติดตามพระเจ้าที่พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเรามากขึ้นนะคะงั้นเรามาอธิษฐานพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรด เมตตาเปิดตาเปิดใจให้เราสัมผัสความรักพระเจ้าได้มากขึ้นวันวันต่อวันและขอพระเจ้าทรงโปรดให้เรามีชีวิตที่ยอมเปิดใจยอมเอาตัวเองเข้าไปอยู่ภายใต้ ความรักของพระเจ้ายอมเข้าไปอยู่ภายใต้เป้าหมายที่พระเจ้าปรารถนาให้เรารับมาทำพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้เรายอมเอาชีวิตไปอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าและการทรงเรียกของพระองค์เพื่อเราจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและเราจะเป็นคนที่ถูกเปลี่ยนแปลงใหม่มากขึ้นวันต่อวันผ่านพระวจนะของพระองค์ด้วยเราอธิษฐานเราขอบคุณพระองค์ สำหรับวันนี้ในการฟังเสียงพระเจ้าและในการตอบสนองสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราเราอธิษฐานกับพระองค์ในนามพระเยซูเอเมน